ซะอย่างนั้นเบลล่าอุตส่าห์โชว์หุ่นสุดปังแต่เม้นนี้ทำแฟนคลับเสียงแตก นางเอกเบลล่าราณีทำอินสตาแกรมลุกเป็นไฟด้วยการโพสต์ภาพตัวเองในชุดบิกินี่ภาพหายากของนักแสดงสาวในชุดว่ายน้ำเผยให้เห็นรูปร่างที่สวยงามและผิวพรรณที่เปล่งปลั่งของเธอ ทำให้เกิดกระแสฮือฮาในโซเชียลมีเดียของเธอเรียกเสียงฮือฮาสนั่นหวั่นไหว อย่างไรก็ตามชาวเน็ตคนหนึ่งแสดงความต้องการที่จะเห็นรูปคู่ของเบลล่าและบิวชวินมากกว่ารูปบิกินี่ของเธอโดยแนะนำว่าพวกเขาควรโพสต์รูปคู่กันเพื่อหลีกเลี่ยงข่าวลือว่าเธออยู่กับเพื่อนร่วมงาน ด้านคอมเมนต์ผู้ใช้อีกคนขอโต้แทนบอกความสัมพันธ์ของเบลล่าวินนั้นชัดเจนอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่พวกเขาปรากฏตัวในคอนเสิร์ตและกระตุ้นให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเบลล่าเธอจะแชร์รูปคู่เมื่อเธอรู้สึกสบายใจ แม้จะมีการถกเถียงกันแต่กระแสตอบรับต่อภาพบิกินี่ของเบลล่านั้นเป็นไปในเชิงบวกอย่างท่วมท้น โดยมีข้อความมากมายที่ชมเชยรูปลักษณ์ของเธอและแสดงความตื่นเต้นกับการเดินทางของเธอ เพื่อนดาราอย่างแกรนด์เดอะสตาร์แต้วณฐพร กุ๊บกิ๊บและแม้แต่ผู้จัดการของเธอก็ร่วมวงแซวอย่างสนุกสนาน ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ